n าช i o ลนะคะจริงเราบอกว่าเราเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลรักษาเด็กนะคะแต่วันนี้เราบอกว่าเรื่องของสุขภาพของเด็กเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการแค่การรักษาแต่เป็นเรื่องของเรื่องของการป้องกันการส่งเสริมสุขภาพนะคะแล้วก็การดูแลเด็กเนี่ยก็คงไม่ได้เริ่มแ,แค่ในโรงพยาบาลเรามองว่าเาเราจะให้เด็กที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยต้องเริ่มด้วยนะคะว่าตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่แรกตั้งแต่ดูแลตั้งแต่แรกเกิดนะคะดูแลในทุกๆเรื่องของเขา เรื่องผิวก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สําคัญนะคะเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบว่าเนี่ยเด็กเนี่ยมีเรื่องของภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเนื่องจากมวลภาวะเรื่องเรื่องสารเคมีเรื่องอะไรต่างๆโรงพยาบาลเด็กสตเวชนะคะเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะอยากจะเข้าไปเนี่ยนะคะช่วยร่วมได้ดูแลเด็กๆนะคะเราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่เรื่องของการดูแลผิวที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่านะคะบอกว่าผิวลูกนี่คือผิวหน้าของชีวิตถ้าเราดูแลได้อย่างดีเนี่ยนะคะจะทําให้เนี่ยปัญหาเนี่ยนะคะ เรื่องของพืนเรื่องของพื้นแพทย์ต่างๆมันก็จะลดลงเพราะมองดูว่ามันคนอากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆนะคะแต่จริงๆมันมีผลนะคะเรื่องของเรื่องนี้มันมีผลยิ่งใหญ่เนี่ยได้นะมันมีผลงล้านเรื่องของนะคะต่อเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของการพัฒนาการเนี่ยเด็กได้ก็เลยเป็นที่มานะคะในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์อันนี้โดยทีมนะคะบอกว่าผู้ที่คิดคดนเนี่ยนะคะก็คือผู้ที่สร้างสรรค์อันนี้ขึ้นมาก็คือทีมแพทย์ ภูมิแพ้นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันแล้วก็เรื่องของทางด้านผิวหนังค่ะเดียวกันต้องบอกว่านะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรานําวิทยาศาสตร์นะคะมาผสมประสานนะคะกับเรื่องของความรักความความใจใสของพ่อแม่นะคะ <S <S เราเชื่อเชื่อว่านะคะว่าถ้าเราช่วยดูแลนะคะเด็กให้ดีทางด้านทางด้านร่างกายแนละจิตใจเนี่ยเด็กาก็จะได้เจริญเติบโตขึ้นไปนะคะมีสุขภาพดีแข็งแรง สมดังพันธะของโรงพยาบาลที่ว่าเราจะเนี่ยให้เด็กทุกคนเติบโตไปนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงโตไปได้ปวดค่ะ, <S <S ะผลิตภัณฑ์นะคะเราก็ก็บอกว่าเราทานะคะบอกว่าคนที่เรามองเรารู้ว่าปัญหาของเด็กนี่คืออะไรงนั้นคนที่ก็บอกว่าคนที่คิดค้นนะคะก็คือท่าผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เราใส่นะคะบอกว่ามีเรื่องของ นะคะว่าสารต่างๆที่เราใช้เนี่ยเหมาะสําหรับเรื่องของผิวของเด็กนะคะเรื่องของเราช่วยป้องกันในเรื่องของการเกิดูุิแพ้ได้ในอนาคตนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเราบอกแล้วนะคะว่าเราเราการเลือกนะคะเพราะว่าการเลือกที่เราใช้ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเดียวกันเนี่ยเราใช้บอกว่าเราบอกว่าเราตั้งใจทําให้เรื่องของความรักความอ่อนโยนให้กับลูกด้วยค่ะ ลองใช้หรือความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งน้องบินโนเองแล้วก็เราสังเด้วยนะครับรู้สึกว่าดีมากก่อนโยมากพราะจริงแล้วน้องก็ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วเส้นเด็กก็คือผิวเซนซิทีฟอยู่แล้วก็ต้องเจอผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีแล้วก็อ่อนโยนกับเขาซึ่งจริงๆแล้วในเค้าตลาดมีมากมายแต่ว่าในฐานะผู้บริโภคหรือเป็นคุณพ่อของผู้บริโภคนะครก็คือสิ่งที่สิง่งที่สบายใจแล้วก็หุนใจก็คือพัฒนาโดยโรงพยาบาลนะครับ เราไว้ใจยอยู่แล้วแล้วเราก็มั่นใจเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้คุณกล้ามเนือส่วนกล่กับขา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 ที่มีส่วนประกอบผลิตภัณฑ์ที่ทำคืออะไรก็คือเนื้อเด็กทีมแพทย์ดีกว่าไหมคะ,ะทีมแพทย์ดีกว่าก่ะอันนี้เป็นอคอนเซปต์ในฐานะผู้บริหารในการคอนเซปต์นะคะเราก็บอกว่าในฐานะที่เราว่าเราเป็นโรงพยาบาลเราคงไม่ได้ทําในเรื่องของแค่การรักษา เราอยากได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลของเด็กๆด,ด้วยนะคะเราอยากจะให้เนี่ยนะว่าถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการที่ดูแลเด็กๆทําให้เด็กๆเ,เนี่ยเดินต่โตพิชไปแข็งแรงในอนาคตค่ะก็คือคอนเซ็ปต์ของโรงเรียนมีความจำนายทั่วไปค่ะตอนนี้ค่ะใช้ได้มีความจำน่ายมีความ,มจำนายทั่วไปค่ะก่อนก็หลังจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้นะคะเราบอกว่าวันนี้เราเราเริ่มเริ่มนะคะเราเริ่มเราเริ่มเข้ามานะคะในการที่จะดูแลเรามีสนผู้พิกในการที่จะดูแลเด็กๆนะคะเราเริ่มด้วยเรื่องผันเราคิดว่าถ้าอนาคตเราก็คงต้องมองนะคะว่าเรื่องของสุขภาพเด็กเนี่ยมันมีในหลายๆด้านวันนี้เราเริ่มที่เรื่องของผิวนะคะเรื่องของผิวมันก็จะมีเรื่องของการต่อยอดเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะเพราะเราอยากจะเป็นบอกว่าเราอยากจะเข้าไปเป็นมีส่วนนะคะบอกว่าในบอกว่าในระบบ หรือในในการเป็นส่วนหนึ่งในในการดูแลเด็กๆจริงๆนะคะเราอยากเป็นเราอยากเป็นเพื่อนที่เหมือนกับมีอะไรให้คิดถึงเรานะคะเรื่องของเด็กให้คิดถึงโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชค่ะยิชดเชิญต่อเขับอมีต่อ